ชีวิตพอดครับ มากับน้อง BYD Atto 3 รุ่นแรกๆ รุ่นราคา ติดท็อป 10 ก็พาน้องพอดกับพี่พันธ์มาเที่ยวทะเล หาดจอมเทียน เดี๋ยวเดินไปใกล้ๆป้ายก่อนนะ โอ้ตรงนี้ห้ามเข้า นี่ สวยงามพระราม 9ครับผม ก็ตรงนั้นก็จะเป็นเรือที่ เก่าแล้ว นำโดยแม่ลุง อ้าว ถ่ายเลยครับ ถ้าไม่ถ่าย เดี๋ยวคนอื่นมาถ่ายแล้วนะ พันแม่เอาหมวกมาให้แม่
มันร้อนดิเร็วๆ
โอเคครับ คลิปนี้ไปถ่ายรูปให้แม่แล้ว
โอ้ย ก็เอาลูกออกมาถ่ายด้วยเร็วๆเถอะ
ก็จากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้ว พี่พันธ์ก็เล่นทราย ไปอยู่ตรงร่มๆไปลูกไป ไม่ได้ทาครีมมานะฮะ <laughs> เราถ่ายกันสดๆเลย นางแบบก็พร้อม โอ้มีเล่นว่าวด้วย จริงๆจะไปตรงจุดนู้นนะ ที่มีต้นไม้ที่เคยไป ที่มี บานาน่าไหม เรือกล้วย นะฮะ ก็ไม่ได้ไป เพราะว่ามันไกล อาจจะไม่มีที่จอดรถนะครับ ก็เลยมาเล่นใกล้ๆ โอเค ตรงนี้ก็ถ่ายรูปอีกจุดหนึ่ง พอสเก็บหอยไหม เก็บหอยไหม โอเคครับ พี่พอสก็จะเก็บหอยไปให้ย่าดู โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไร เก็บไปดูเป็นความทรงจำนี่ ในการมาเที่ยวครั้งนี้ ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ